พฤติกรรมการกินแบบนี้เสี่ยงต่อการเป็นโรคนะครับ วันนี้ผมจะมาขอแนะนำเลย ใครที่ชอบรับประทานกาแฟ กับไข่ตอนเช้าระวังให้ดี ถ้ากินกาแฟกับไข่เจียว กับออมเล็ตกับ scrambled egg หรืออะไรก็ตามไม่เป็นไร แต่อย่ากินคู่กับไข่ต้มนะครับ เพราะคาเฟอีนในกาแฟนะครับจะไปจับตัวกับซัลเฟอร์ ซึ่งซัลเฟอร์นั้นจะเกิดจากไข่ต้มนะครับผม แล้วทำให้ร่างกายนั้นไม่สามารถดูดซึมธาตุเหล็กได้ ถ้าคุณกินเข้าไปคู่กัน จะทำให้ร่างกายคุณขาดธาตุเหล็ก จะส่งผลยังไงบ้างครับ ถ้าใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับเลือดหรือโลหิตจางอยู่แล้วจะอันตรายนะครับผม แต่ถ้าคนทั่วไปก็อาจจะทำให้สูญเสียธาตุเหล็ก หรือว่าได้รับธาตุเหล็กน้อยลง มีผลกับเรื่องของกระดูกนะครับ เรื่องของผมอะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีพฤติกรรมการกินกาแฟกับไข่ต้ม ผมแนะนำให้เปลี่ยนซะนะครับกระทะเชฟบุ๊กสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึง 2 เท่าทนทานกว่าเหล็กถึง 5 เท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติด ใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหา และก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิด ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอน ใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ